สวัสดีนะครับทุกคน อันนี้พามาดูลูกปลานะ ปลากัดชุดแรกนะครับที่ เลี้ยงไว้ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ เกือบสิบวันแล้วมั้ง คือบางตัวก็เล็กมากๆนะครับ บางตัวก็ใหญ่ นะครับ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้เขาอยู่ข้างล่างนะครับทุกคน ก็จะอยู่ข้างล่างแล้ว ข้างล่างเลยเห็นไหม น้ำมัน น่าดูนิดนึง ไม่ให้อาหารไปเขากินเสร็จแล้วเขาก็อยู่ข้างล่างกันนะ พอดีอากาศมันร้อนก็เลยเติมน้ำขึ้นนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหม ก็ตัวเล็ก บ้างตัวใหญ่บ้าง สีเขาก็จะประมาณแบบ น้ำเงินน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีเขียวๆบ้าง คอยดูอีกทีตอนโตนะ ว่าจะเป็นทรงไหน นะครับทุกคน อันก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับทุกคนนี่ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันเป็นตัวเล็กๆเพราะเพิ่งเอาลงวันนี้นะครับ เห็นไหม นี่นี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้เห็น เล็กๆนะครับ เอาลงเอาลงใหม่สองบ่อ นะครับแล้วคอยดูอีกทีหนึ่งตอนมันโตเนาะ ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตให้ดูนะครับทุกคนเพราะว่ามันก็ยังตัวเล็กนะ มีแต่บ่อนี้แหละที่จะให้ดูได้ พอจะเห็นตัว แต่มันอยู่ข้างล่างนะ ตัวก็จะประมาณนี้ เริ่มสีเริ่มอะไรแล้ว นี่เห็นไหม ประมาณนี้ครับทุกคน อันนี้ก็เป็นอีก อันนึง แต่อันนี้น้ำยังไม่ค่อยดำนะครับเพราะว่าเพิ่งใส่ไป แต่ทุกคนเห็นไหมเห็นอะไรไหม เยอะไหมเห็นไหม ดำๆเต็มเลย อืมอันนี้จะเห็นชัดหน่อย นะครับ แล้วก็จะเอาลูกไลให้เขาใส่เพิ่มนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าลูกไลมันไม่ค่อยบูมเนาะ เราก็เลยรอให้มันบูมก่อน ก็คือมันก็เริ่มแบบ ตัวเล็กๆมันก็เริ่มมีแล้วตอนแรกมันไม่มีนะเห็นไหม นี่ เริ่มมีแล้ว อืม มันก็พอเห็นอยู่ อันนี้เพิ่งเอาใส่ไปประมาณสองชั่วโมงนะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ทำใส่แบบกระมังเล็กๆไว้เนาะ น้ำเขียวมันโดนอันนี้นะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำเขียวมันโดน ฝนลงเหมือนมันจะเป็นกรดหรือเป็นด่างอะไรสักอย่าง มันก็เลยทำให้ไม่ค่อยบูมนะ เราก็ทนใช้ไปก่อน เห็นไหม นี่พามาดู อันนี้เป็นน้ำเขียวที่ไม่ได้โดนอะไรนะ นี่น้ำเขียวที่มันโดนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย สีเขียวอ่อนๆแต่มันก็ใช้ได้นะทุกคน เดี๋ยวทำใหม่เพิ่มปุ๋ยเพิ่มอาหารไปมันก็ใช้ได้เหมือนเดิม สำหรับวันนี้ก็อัปเดตแค่นี้นะครับทุกคน ให้ดูคร่าวๆ